สิ่งที่ควรมีติดรถก่อนขับเที่ยวปีใหม่ เตรียมรถให้พร้อมเพื่อการเดินทางที่ปลอดภัย และสบายใจในช่วงปีใหม่นี้นี่คือ
และ
7 สิ่งที่คุณควรมีติดรถก่อนออกเดินทางไกล 1. ยางอะไหล่และอุปกรณ์เปลี่ยนยาง ตรวจสอบให้แน่ใจว่ายางอะไหล่อยู่ในสภาพที่พร้อมใช้งาน พร้อมเตรียมแม่แรงและประแจขันล้อให้ครบ 2. ชุดเครื่องมือพื้นฐาน ไขควง ประแจและคีม มีติดรถไว้เสมอแก้ปัญหาเล็กๆ
เพื่อ
ระหว่างทาง 3. สายพ่วงแบตเตอรี่ หากแบตหมดกลางทาง ถ้ามีสายพ่วงก็จะช่วยให้เราเดินทางต่อไปได้ 4. ไฟฉายและแบตเตอรี่สำรอง ไว้ใช้ในกรณีฉุกเฉิน เช่นรถเสียกลางคืน หรือหาอะไหล่ใต้ท้องรถ 5. เตรียมน้ำดื่มและอาหารสำรองไว้สำหรับการเดินทางไกล หรือในกรณีที่ติดอยู่ในพื้นที่ที่ห่างไกลค่ะ
6
ชุดปฐมพยาบาล ควรเตรียมยาสามัญประจำบ้าน เช่นพลาสเตอร์ยา แอลกอฮอล์ล้างแผลและยาดมไว้ และสุดท้าย เอกสารสำคัญเกี่ยวกับรถ เช่นใบขับขี่ สำเนากรมธรรม์ประกันภัย